มีความน่าสนใจเกี่ยวกับการอธิบายและความเห็นของบริษัทจัดอันดับเกี่ยวกับปัจจัยที่ขีดผลการจัดอันดับที่พูดถึงความเข้มแข็งและความอ่อนแอของเศรษฐกิจไทย รวมถึงปัจจัยที่จะมีผลต่อการจัดอันดับในอนาคต โดยเมื่อสองสัปดาห์ก่อน Fitch Rating ได้คงอันดับความน่าเชื่อถือของประเทศไทยเอาไว้ที่ Triple B plus โดยมีแนวโน้มเสถียรภาพเป็นสถานะที่ไม่ต่างจากที่เป็นอยู่ในขณะนี้ โดยความน่าเชื่อถือของประเทศที่ Triple B plus แนวโน้มเสถียรภาพเป็นอันดับที่วัดความน่าจะเป็น หรือการคาดหวังที่จะเกิดปัญหาชำระหนี้ในตราสารหนี้ต่างประเทศระยะยาวของรัฐบาล ส่วนแนวโน้มเสถียรภาพหมายถึงยังไม่มีแนวโน้มที่อันดับดังกล่าวจะเปลี่ยนในระยะสั้นไม่ว่าจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงโดยอันดับสูงสุดของการจัดอันดับความน่าเชื่อถือคือ Triple A หมายถึงความคาดหวังต่ำสุดที่จะเกิดปัญหาชำระหนี้ โดยปัจจุบันมีเพียง สิบเอ็ด ประเทศในโลกที่ตราสารหนี้ต่างประเทศระยะยาวของรัฐบาลถูกจัดอยู่ในอันดับสูงสุด ซึ่งสำหรับอันดับสูงสุดที่ประเทศไทยเคยได้ก็คือ A เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก่อนจะเกิดวิกฤต หลังจากนั้นระดับก็อยู่ที่ Triple B plus เป็นส่วนใหญ่ ส่วนแนวโน้มมีทั้งเสถียรภาพเป็นบวกและลบ โดยการจัดอันดับครั้งนี้ Fitch Rating ได้ให้ความเห็นว่าการคงอันดับเอาไว้ที่ Triple B plus และแนวโน้มเสถียรภาพเป็นผลจากปัจจัยขับเคลื่อนสองปัจจัยที่ให้ผลตรงข้ามกันต่อการจัดอันดับ ตัวแรกเป็นปัจจัยบวก และอีกตัวเป็นปัจจัยลบ ส่วนปัจจัยบวกคือฐานะต่างประเทศที่เข้มแข็ง และกรอบนโยบายเศรษฐกิจมหภาค ส่วนปัจจัยลบคือความอ่อนแอเชิงโครงสร้าง สะท้อนจากอัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจที่ต่ำ และประเด็นเรื่องธรรมาภิบาล โดยสองเรื่องตัวเลขไทยจะต่ำหากเปรียบเทียบกับประเทศในกลุ่ม Triple B plus ด้วยกัน โดย Fitch มองว่าเครื่องชี้ฐานะการคลังของประเทศไทยถดถอยลงตลอดช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา และปัจจุบันอยู่ในระดับใกล้เคียงกับประเทศในกลุ่มการจัดอันดับเดียวกัน โดยในสายตาของ Fitch ความเสี่ยงระยะสั้นต่อฐานะการคลังของประเทศ คือความไม่แน่นอนว่ารัฐบาลจะชดเชยการใช้จ่ายตามที่ได้สัญญาเอาไว้อย่างไร ส่วนความเสี่ยงระยะปานกลางต่อฐานะการคลัง คือโครงสร้างประชากรที่ไม่เอื้อ นั่นหมายถึงจำนวนคนสูงวัยที่จะมากขึ้น เป็นภาระให้รัฐบาลต้องดูแลและใช้จ่าย โดย Fitch ประเมินว่าเศรษฐกิจไทยในปีนี้ขยายตัวร้อยละ สองจุดแปด ซึ่งใกล้เคียงกับตัวเลขที่ ไอ เอ็ม เอฟ ประเมินล่าสุดอยู่ที่ร้อยละ สองจุดเจ็ด ส่วนปีหน้า Fitch มองเศรษฐกิจไทยจะขยายตัวดีขึ้นเป็นร้อยละ สามจุดแปด ขับเคลื่อนโดยการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยว โมเมนตัมการขยายตัวที่ดีขึ้นของการส่งออก การใช้จ่ายในประเทศที่ขยายตัวตามการเร่งการใช้จ่ายของภาครัฐ และแรงสนับสนุนของมาตรการภาครัฐอื่นๆ ที่จะช่วยเศรษฐกิจ เช่น การยกเว้นวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวจากจีนและอินเดีย โดยทั้งหมดจะทำให้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจในระยะสั้นดีขึ้น โดยอย่างไรก็ตาม ระยะสั้นยังมีความไม่แน่นอนทางการเมือง หลังจากที่เดือนพฤษภาคมปีหน้า การเลือกนายกรัฐมนตรีจะอยู่ที่สภาล่างไม่มีส่วนร่วมของวุฒิสภา โดยฟิชมองว่าเครื่องชี้ด้านธรรมาภิบาลของธนาคารโลกที่รวมเสถียรภาพทางการเมืองและฟิชใช้เป็นข้อมูลในการจัดอันดับน่าจะดีขึ้นถ้าการเมืองมีเสถียรภาพโดยในสายตาของฟิชการบริหารเศรษฐกิจของรัฐบาลใหม่จะท้าทายจากแรงปะทะต่างๆต่อเศรษฐกิจชัดเจนว่ารัฐบาลจะใช้งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระตุ้นการใช้จ่ายในประเทศเพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจไม่ปรับสู่ยุทธศาสตร์ระยะกลางที่ต้องเพิ่มการลงทุนและผลิตภาพการผลิตโดยคาดว่าการเบิกจ่ายงบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะล่าช้าถึงเมษายนปีหน้าทำให้โครงการลงทุนใหม่ถูกกระทบโดยการเร่งใช้จ่ายของรัฐบาลทำให้ดุลการคลังจะขาดดุลเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ สามจุดเจ็ด ของ จี ดี พี ในงบปี สองห้าหกเจ็ด ซึ่งสูงกว่าระดับเฉลี่ยของประเทศในกลุ่ม Triple B Plus ที่ขาดดุลร้อยละ สองจุดเก้า โดยการขาดดุลที่เพิ่มขึ้นมาจากการใช้จ่ายที่สูงมากกว่ารายได้เพิ่มขึ้นตามการขยายตัวของเศรษฐกิจและ Fitch ได้ประเมินการขาดดุลจะยืนอยู่ในระดับร้อยละ สามจุดห้า ของ จี ดี พี ในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะรายจ่ายทางด้านสังคมและการลงทุนสำหรับโครงการแจกเงินประชาชนวงเงิน ห้าแสนล้านบาท เท่ากับ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ที่รัฐบาลมีแผนจะออกเป็นกฎหมายพิเศษในการกู้เงินจะทำให้โครงการล่าช้าไปจนถึงเดือนพฤษภาคมปีหน้าซึ่ง Fitch มองว่ามีความไม่แน่นอนในการได้รับความเห็นชอบจากสภาในการก่อหนี้ใหม่เต็มจำนวนและโครงการจะกระทบการกระชับฐานะการคลังระยะสั้นรวมถึงลดพื้นที่การคลังที่ควรมีโดยประเมินว่าหนี้รัฐบาลกลางจะเพิ่มเป็นร้อยละ ห้าสิบหกจุดแปด ของ จี ดี พี ในงบ สองห้าหกแปด และเพิ่มสูงมากขึ้นช่วง สอง ปีจากนั้นประมาณ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ถ้าเศรษฐกิจขยายตัวไม่ดีขึ้นแม้รัฐบาลใช้จ่ายมากขึ้นโดยหนี้รัฐบาลกลางจะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในงบปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งจุดแข็งในการจัดอันดับประเทศไทยคือฐานะต่างประเทศที่จะเป็นแนวรับให้เศรษฐกิจสามารถตั้งรับภาวะตึงตัวในตลาดการเงินโลกและความเสี่ยงจากภูมิศาสตร์การเมืองโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฐานะสุทธิต่างประเทศของไทยคือสินทรัพย์ลบหนี้สินเป็นเจ้าหนี้อยู่ที่บวก สี่สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี สูงกว่าระดับเฉลี่ยของประเทศในกลุ่ม Triple B Plus และกลุ่ม A ซึ่ง Fitch ประเมินว่าดุลบัญชีเดินสะพัดปีนี้จะเกินดุล ส่วนเงินเฟ้อจะอยู่ในเป้าของธนาคารแห่งประเทศไทยปีนี้และปีหน้า ทำให้อัตราดอกเบี้ยนโยบายอาจไม่ปรับขึ้นในปีหน้า แต่อัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นจะมีผลต่อการชำระหนี้ของครัวเรือนและธุรกิจ เอส เอ็ม อี ซึ่งจะกระทบคุณภาพสินทรัพย์ของธนาคารพาณิชย์ โดย Fitch มองว่าฐานะทุนและปริมาณที่เข้มแข็งจะช่วยธนาคารพาณิชย์ในการบริหารความเสี่ยงเหล่านี้ เพราะฉะนั้นสรุป Fitch มองว่าเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวและความเสี่ยงหลักอยู่ที่ภาคการคลังและความอ่อนแอของเศรษฐกิจในเชิงโครงสร้าง โดย Fitch ระบุ สอง ปัจจัยที่ทำให้อันดับความน่าเชื่อถือของประเทศไทยในอนาคตถูกปรับลดลง อันดับแรกคือฐานะหนี้การคลังที่ถดถอยต่อเนื่องจนอัตราส่วนหนี้ภาครัฐต่อ จี ดี พี เพิ่มสูงขึ้นมากและไม่สามารถลดลงได้ ซึ่งจะมาจากเศรษฐกิจที่อ่อนแอ ขณะที่การใช้จ่ายรัฐบาลเพิ่มขึ้น และอันดับที่สองคือการแทรกแซงที่ทำให้การดำเนินนโยบายเศรษฐกิจของประเทศขาดประสิทธิภาพ กระทบแนวโน้มของการเติบโตเศรษฐกิจและการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยว สำหรับปัจจัยบวกที่ช่วยให้อันดับความน่าเชื่อถือสูงขึ้น อาจจะมีแนวโน้มความเติบโตของเศรษฐกิจที่ดีขึ้น โดยไม่ได้มาจากการก่อหนี้ของภาคธุรกิจ อัตราส่วนหนี้ภาครัฐต่อ จี ดี พี ที่ลดลง เป็นผลจากการขาดดุลการคลังที่ลดลง และเศรษฐกิจที่ขยายตัวขึ้น ซึ่งนี่เป็นการประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือ Fitch Rating ประเทศฮ่องกง ประกาศคงอันดับความน่าเชื่อถือของตราสารหนี้ระยะยาวสกุลเงินต่างประเทศ หรือ Foreign Currency Long Term Issue Default Rating หรือ ไอ ดี อาร์ ของประเทศไทยเอาไว้ และคงมุมมองความน่าเชื่อถือของประเทศไทยอยู่ในระดับมีเสถียรภาพ หรือ Stable Outlook นั่นเอง โดยที่น่าจับตามองคือประเทศไทยได้คะแนน World Bank Governance Indicator ในระดับปานกลางที่เปอร์เซ็นไทล์ที่ สี่สิบห้า ส่วนหนึ่งสะท้อนถึงขีดความสามารถของสถาบัน และคุณภาพด้านกฎระเบียบที่ดี และหลักนิติธรรมที่เป็นที่ยอมรับ ถูกเบียดบังด้วยความผันผวนทางการเมืองที่ยังคงมีอยู่